แปดแปดสาม Iron นะครับ ปี สองพันสิบหก ครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ key fob แล้วครับ หรือว่ากุญแจรีโมท คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ของเหลวเข้า service เรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมัน primary กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปให้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ของแต่งก็ท่อกรองกล่องครับ ครบเลย ท่อแวนไฮครับ ช็อตช็อต กรองอากาศของฮาร์เลย์ครับ กล่องสกิมี่ก็จูนที่ศูนย์นะครับ รถใหม่ครับ รถยังใหม่มากเลย รถออกศูนย์นะครับ ออกศูนย์ Power Station ครับ พระรามเก้า ตอนออกมาก็โดนไป หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ ของแต่งก็แฮนด์โรแลนแซนครับ ปลอกแฮนด์โรแลนแซน ยางหุ้มโช้คครับ ของศูนย์ครับ ฝาเดอร์บี้ครับ ชุดฝาเดอร์บี้ เบิกศูนย์เหมือนกันครับ นี่ มีกระเป๋าแถมให้นะครับ กระเป๋าหนังของฮาร์เลย์เลยครับ เบิกศูนย์เหมือนกัน เป็นกระเป๋าทรงใส่ฝั่งซ้ายครับ ทรง Sportster ครับ ตรงรุ่นเลย เบาะคนซ้อนมีแถมให้นะครับไมล์ที่ สามหมื่น นะครับ รถใช้งานปกติครับ ไม่มีปัญหาใดๆ ฟังเสียงกันดูครับ